สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับอาจารย์พีทพิรพัฒน์ฝอยทองนะครับในรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ระวังภัยสังคมนะครับวันนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะครับในเบรกแรกเนื่องจากผมมาเพียงแค่ท่านเดียวนะครับแต่เดี๋ยวเบรกสองนะครับก็จะมีอาจารย์ตู่จิตวัฒน์ทองนวลตามมาด้วยนะครับเพื่อนตอนเช้าแกติดภารกิจนะครับต้องไปประชุมนะครับก็เลยตามเข้ามาไม่ทันนะครับรายการของเรานะครับก็พบกันทุกวันจันทร์นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับทางช่องระวังภัยนะครับในช่วงเบรกแรกก็จะเป็นสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับกฎหมายนะครับก็คือจากเอาจากข่าวสารเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับว่าประเด็นที่เป็นข่าวฮอตฮิตเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มันมีประเด็นอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับแล้วว่ากฎหมายเนี่ยมันเข้าไปมีส่วนยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับทราบนะครับก็ได้เตรียมพร้อมหรือจะได้เข้าใจนะครับว่าที่เราถกเถียงกันบางอันเนี่ยก็เป็นประเด็นฮอตฮิตในโซเชียลมีเดียเลยนะครับก็อยากจะรู้ว่าเออตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับเราจะมาไขข้อข้องใจให้นะครับส่วนในเบรกที่สองนะครับท่านผู้ชมที่มีปัญหาทางกฎหมายนะครับข้อกฎหมายเนี่ยก็โทรมาปรึกษากับเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หก นะครับ นะครับก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้หรือท่านผู้ชมนะครับที่เล่น Facebook นะครับก็เข้ามาโพสต์นะครับใน Facebook นะครับแล้วก็ search คำว่าทนายหน้าใสนะครับผมก็จะเจอนะครับ Facebook Fanpage ของพวกเรานะครับแล้วก็มาโพสต์ถามกันได้นะครับรวมถึงท่านผู้ชมนะครับที่พลาดชมรายการของเราเนี่ยก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับทางเว็บไซต์หรือทางแอปพลิเคชันนะครับใน iPhone iPad นะครับที่ชื่อว่าระวังภัยนะครับก็จะมีรายการต่างๆของช่องระวังภัยเนี่ยอยู่รวมถึงรายการของพวกเราด้วยนะครับก็สามารถดูย้อนหลังกันได้อย่างจุใจเลยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นข่าวประเด็นข่าวประเด็นแรกกันเลยนะครับวันนี้ประเด็นข่าวประเด็นแรกก็คือเรื่องของ พี ซี Air นะครับท่านผู้ชมก็คงได้ยินเคสนี้กันเยอะแล้วนะครับว่าเออเป็นเป็นเป็นประเด็นฮอตฮิตมากเลยเนื่องจากว่า พี ซี Air เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องบินแบบประเภทเที่ยวเหมาเช่าเหมาลำนะครับจากประเทศไทยไปยังเกาหลีนะครับปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยนะครับก็มีการ ผู้โดยสารเนี่ยก็ตกค้างอยู่ที่นู่นเพราะว่าเนื่องจากว่าสนามบินอินชอนที่นู่นเนี่ยบอกว่าค้างค่าน้ำมันอยู่ก็เลยไม่ยอมให้เครื่องบินเนี่ยบินกลับมานะครับผมก็ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยก็มีผู้โดยสารตกค้างอยู่ประมาณสี่ร้อยคนเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีการเร่งช่วยเหลือนะครับว่าโอเคนะครับทางสายการบินนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้เคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับก็ ก็ค่อยทยอยบินส่งกลับมาตอนนี้ก็ยังตกค้างอยู่ประมาณถึงสองร้อยคนและคิดว่าจะกลับทั้งหมดเนี่ยก็คือภายในวันนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยเครื่องบินเที่ยวเหมาลำอันนี้เนี่ยนะครับไอ้เคส พี ซี Air เนี่ยตอนนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากนะครับก็ไปร้องเรียนที่กองปราบนะครับแต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าจริงๆเคสเนี้ยโอเคไปร้องที่กองปราบเนี่ยนะครับทางกองปราบก็จะเป็นคนที่มาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยให้แต่เนื่องจากว่าเคสนี้จริงๆแล้วมันเป็นเคสทางคดีแพ่งนะครับจริงๆประเทศไทยเนี่ยตำรวจเนี่ยก็เป็นที่พึ่งของประชาชนในเกือบๆทุกๆเรื่องนะครับบางทีผัวเมียจะหย่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไปถึงโรงพักไปลงบันทึกประจำวันประจำวันจริงๆแล้วการไปลงบันทึกประจำวันในในในทางกฎหมายแพ่งเนี่ยมันไม่ได้มี ผลในทางกฎหมายแต่อย่างใดนะครับแต่ก็บางคนก็ไปลงไว้เพื่อความสบายใจนะครับ เช่นเดียวกันกับเคสนี้นะครับจริงๆเคสนี้เป็นเป็นเรื่องของทางกฎหมายแพ่งเป็นหลักนะครับก็คือต้องมีการเรียกร้องค่าเสียหายตามสัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัททัวร์นะครับแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยประชาชนหรือที่เป็นผู้บริโภคในเมืองไทยเนี่ยยังไม่เข้มแข็งพอครับถ้าในต่างประเทศเนี่ยเรารวมตัวรวมกลุ่มกันนะครับเราก็จะมีกำลังที่มากในการที่จะต่อสู้หรือเรียกร้องกับบริษัทต่างๆแต่ในเมื่อประเทศไทยเนี่ยยังกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยยังไม่เข้มแข็งมากพอเนี่ยนะครับเราก็ส่วนใหญ่ก็มักจะให้ตำรวจนะครับหรือผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นสสสวอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับเคสนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องเนี่ยก็ไปถึงนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็คือท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านเนี่ยก็ได้เรียกนะครับท่านอธิบดีนะครับกรมการบินพลเรือนนะครับคุณวรเดชหานประเสริฐเนี่ยเข้ามาคุยนะครับแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับเคสปัญหานี้จริงๆปัญหานี้เนี่ยจริงๆเป็นปัญหาที่น่าสนใจครับเพิ่นว่าในสมัยที่ผมเรียนปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็เพื่อนผมคนหนึ่งนะครับก็ได้ทำนะครับวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองผู้โดยสารนะครับผม ผู้โดยสารที่เกี่ยวกับการบินต่างๆตรงนี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งตอนนั้นที่เขาทำวิจัยเนี่ยก็เห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมาย เรื่องนี้อยู่น้อยนะครับแล้วก็จริงครับ ปรากฏว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยกฎหมายที่มีในด้านนี้มีอยู่แค่เรื่องเดียวแล้วก็เป็นกรณีที่เป็นการเช่าเหมาลำภายในประเทศเท่านั้นนะครับส่วนการที่เป็นการเช่าเหมาลำระหว่างประเทศนะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่มีกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยคุ้มครองเลยทั้งที่เพื่อนผมก็ทำงานวิจัยก็น่าจะออกมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีใครหยิบไปใช้นะครับตอนนี้ก็บอกว่าจะต้องมีการเร่งประกาศนะครับกฎนะครับรวมถึงจะเพื่อปรับปรุงเป็นพรบเกี่ยวกับการ ควบคุมนะครับเป็นการคุ้มครองผู้โดยสารนะครับที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการเเดินทางนะครับโดยการเที่ยวเที่ยวบินเช่าเหมาลำซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับ มีตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน หก สายการบินนะครับก็คือ พี ซี Air Jet Air Asia นะครับ City Airways Solar Aviation U Airline แล้วก็สยาม Generation Aviation นะครับตอนนี้เนี่ย แต่ละเจ้าเนี่ยก็ยังไม่ยังไม่มีการคุ้มครองกันตามกฎหมายอย่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับที่ประสบปัญหาตรงนี้ก็ต้อง เตรียมตัวนะครับแล้วก็ต้องรวมตัวกันฟ้องแล้วก็ร้องเรียนเข้าไปนะครับในส่วนเคสนี้ผมเข้าใจว่า พี ซี Air เนี่ยก็แจ้งมาแล้วว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดนะครับแต่ค่าเสียหายนั้นต้องเป็นค่าเสียหายที่มีใบเสร็จหรือค่าเสียหายที่เป็นตัวเงินนะครับส่วนค่าเสียหายที่เป็นทางด้านของจิตใจเนี่ยก็ยังไม่สามารถเรียกได้นะครับตามกฎหมายไทยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับถ้ามีญาติพี่น้องอยู่ตรงนี้นะครับที่ไปติดตรงนู้นเนี่ยก็บอกเลยค่าเช่นว่าขาดการงานเราลางานไปกี่วันไปที่นู่นเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับก็เตรียมมาแล้วก็เรียกร้องเอาให้เต็มที่นะครับรวมตัวกันนะครับอย่าไปฟ้องคนเดียวนะครับฟ้องคนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่จะได้น้อยนะครับแรงอำนาจมันไม่ถึงนะครับผมแต่เคสนี้ผมเข้าใจว่าทางสายการบินเนี้ยถ้าอยากจะทำธุรกิจนี้ต่อก็คงต้องเจรจาแล้วก็ให้ปัญหาจบโดยเร็วนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็คงอาจจะโดนยึดใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาตได้นะครับผม นะก็ฝากเตือนท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยละกันนะครับประเด็นที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นเตือนภัยนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องตู้ดื่มน้ำหยอดเหรียญนะครับอันตรายไม่ผ่านมาตรฐานนะครับตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็หลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนนะครับโรง โรงเรียนต่างๆนะครับโรงแรมหรือจะเป็นที่หอพักอพาร์ตเมนต์คอนโดต่างๆก็มักจะมี ผู้ที่เอาตู้ดื่มน้ำหยอดเหรียญเนี่ยไปตั้งบริการนะครับแล้วก็มีให้คนเนี่ยมากดได้นะครับผม ก็เดี๋ยวนี้ใครเปิดทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยตอนที่เราติดตั้งเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ดูครับไม่ได้ตรวจสอบว่าไอ้ตู้ดื่มน้ำเหล่านี้เนี่ยมันได้มาตรฐานหรือการผ่านในการรับรองคุณภาพเพียงใดนะครับพวกนี้เนี่ยไม่รู้เลยว่าว่าเป็นยังไงบ้างทำให้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเมื่อมีการตรวจสอบนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็ได้ทำดำเนินการตรวจสอบเกี่ยวกับสถานการณ์ความปลอดภัยของน้ำดื่มจากตู้ดื่มน้ำนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเก็บตัวอย่างมา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวอย่าง พบว่าไม่ผ่านมาตรฐานถึง หกร้อยสามสิบสาม นะครับหรือร้อยละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณเทียบง่ายๆครับหนึ่งในสามนะครับแปลว่าตู้หยอดน้ำสามตู้หนึ่งตู้ไม่ผ่านมาตรฐานนะครับเพราะเขาบอกว่ามีมีความกระด้างหรือมีสิ่งปลอมปนเนี่ยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไนเตรตแมงกานีสฟลูออไรด์สังกะสีนะครับคือธาตุพวกนี้ถ้าในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยถือว่ามีประโยชน์กับร่างกายนะครับแต่ถ้ามันมากเกินนะครับโดยเฉพาะโคลิฟอร์มเนี่ยนะครับก็จะ เป็นเป็นสาเหตุทำให้ เป็นเชื้อโรคนะครับที่ทำให้อาหารเป็นพิษได้นะครับผมก็คือไอตัวสารอีโคไลนะครับผมนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ประชาชนที่ดื่มเข้าไปเนี่ยนะครับได้รับอันตรายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาความผิดกันจริงๆนะครับในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยบอกว่าผู้ใดเอาของที่มีพิษหรือสิ่งอื่นที่น่าจะเป็นอันตรายแก่สุขภาพเจือลงในอาหารหรือในน้ำซึ่งอยู่ในบ่อในสระที่ขังน้ำใดๆและอาหารหรือน้ำมันหรือน้ำนั้นได้มีอยู่จัดไว้เพื่อประชาชนบริโภคต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับและถ้าการกระทำนั้นเนี่ยไอ้น้ำดื่มเหล่านี้ถ้ามีพิษเนี่ยถ้าเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับคนที่ทำเนี่ยนะครับก็ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับหรือจำคุกจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือและปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทนะครับถ้าเป็นอันตรายสาหัสนะครับก็จะระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น นะครับ หรือในกรณีที่อ้างว่าเราไม่ได้จงใจครับแต่เป็นการประมาทนะครับถ้าเป็นการประมาทและใกล้จะเป็นอันตรายแก่ชีวิตของบุคคลนั้นนะครับผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการนะครับน้ำดื่มตรงนี้ท่านก็ต้องให้ความระมัดระวังนะครับให้ความสนใจนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ทำไปเนี่ยนอกจากมีความผิดในเรื่องของมาตรฐานองค์การอาหารและยาแล้วท่านอาจจะมีความผิดตามกฎหมายอาญาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันสักนิดนึงนะครับจริงๆแล้วก็เพื่อประชาชนชาวไทยของเราทุกคนนั่นแหละครับเพราะว่าท่านเอาไปแล้วให้คนอื่นดื่มถ้าท่านเองดื่มท่านก็มีอันตรายเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ช่วยกันตรวจสอบตรงนี้นิดนึงนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ฮอตฮิตมากเลยนะครับในโซเชียลมีเดียนะครับก็คือในเรื่องของกรณีที่บริษัท Starbucks นะครับก็คือเป็นผู้บริษัท เครื่องดื่มกาแฟระดับโลกเลยนะครับได้มีการ ยื่นโนติสนะครับก็คือหนังสือบอกกล่าวทวงถามไปที่ร้านกาแฟข้างถนนนะครับขายชาชักอยู่ที่บริเวณถนนพระอาทิตย์ชื่อว่าร้านสตาร์บังนะครับชื่อเพราะเลยนะครับหน้า ทีนี้ในตัวเครื่องหมายการค้าตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้ผู้ชมดูในรูปนะครับด้านบนเนี่ยคือ Starbucks นะครับส่วนรูปด้านล่างนะครับเนี่ยคืออบังเจ้าของร้านนะครับชูมือสองนิ้วเหมือนกันเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่มือนึงเนี่ยถือที่เอาไว้ชงกาแฟนะครับเป็นการทำชาชักนะครับ แต่เขาบอกว่าสตาร์บัคเนี่ยเหนือกว่าสตาร์บัคครับเพราะสตาร์บัคไม่มีชาชักนะครับอันนี้นี่เขาบอกอ่าอ่าคนที่มากินเนี่ยนะครับไม่ต้องไฮโซก็ได้ครับโลโซก็กินกันได้นะครับผมแต่ทีนี้นะครับเคสนี้เนี่ยก็คือ ทาง Starbucks เนี่ยก็ได้ยื่นแจ้งไปเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดนะครับเครื่องหมายการค้านะครับแต่ผมว่าทาง Starbucks เนี่ย ก็นะครับผมก็เคยอ่านเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการทำธุรกิจของเขาเนี่ยเขาต้องการเป็นมิตรนะครับไม่ต้องการเป็นเป็นศัตรูกับคนในประเทศต่างๆนะครับเคสนี้เขาก็ดีครับเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าพอ พอเขาใช้เสร็จปั๊บฟ้องร้องกันเลย นะครับหรือบอกว่าจะเรียกค่าเสียหายกันเลยนะครับอันนี้เขาก็อารุ่มอร่วยให้ครับคือเขาก็ส่งจดหมายไปบอกอาบังว่าถ้าอาบังเนี่ยนะครับเอาโลโก้นี้ลงและอาบังสัญญาว่าจะไม่ใช้โลโก้นี้อีกภายในเจ็ดวันเนี่ย ผมเนี่ยสตาร์บัคเนี่ยก็จะไม่ฟ้องร้องแต่อย่างใดนะครับซึ่งอาบังพอได้รับจดหมายมาก็ ตกใจครับ เพราะอาบังบอกว่าจริงๆผมเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นนะครับเพียงแต่ว่ามีลูกค้าเนี่ยอาบังอ้างว่านะว่ามีลูกค้าเนี่ยมาทำป้ายให้ นะครับจริงๆอาบังเนี่ยเขาบอกมีลูกค้ามาทำป้ายให้แล้วก็ไปถ่ายรูป ลงโซเชียลมีเดียนะครับจริงๆผมก็เคยเห็นนะร้านค้าหลายร้านนะครับที่บริการแล้วก็เป็นมิตรกับกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าเนี่ยมาช่วยทำป้ายทำเมนูทำโลโก้ให้เยอะแยะเลยนะครับทีนี้ลูกค้าท่านนี้ก็คงมีหัวไอเดีย create นะครับแต่ก็เกือบทำอาบังซวยนะครับก็ ก็ทำเป็นรูปเลียนแบบ Starbucks ถามผมว่าอันนี้เลียนแบบไหมเลียนแบบแน่นอนนะครับมีหลายคนพยายามบอกว่าไม่เหมือน เพราะว่าในตัวของ Starbucks เป็นตัวผู้หญิงอันนี้เป็นตัวอาบังคนละตัวกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับอ้างไม่ได้นะครับอย่างนี้ยังไงก็มีความผิดนะครับแต่อาบังแกก็ไม่ดื้อนะครับพอได้รับจดหมายมาแกก็เลยบอกว่าโอเคครับบังยอมและบังจะไม่ใช้ไอ้เครื่องหมายนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าไปชมไปไปหาอาบังตอนนี้ก็จะไม่เจอเครื่องหมายอย่างนี้แล้วนะครับจริงๆแล้วผมว่าก็เป็นเคสที่ได้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับว่าทั้งฝ่ายที่ผู้ทำผิดเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำโดยตั้งใจ เพราะว่าสตาร์บัคเนี่ยคงไม่มียอดขายแข่งสู้กับสตาร์บัคได้แน่นอนกลุ่มเป้าหมายก็เป็นคนละกลุ่มกันนะครับแต่เราจะมาอ้างอย่างนี้แล้วบอกว่าเราจะมาใช้เนี่ยไม่ได้นะครับอาบังก็ยินยอมที่จะเลิกใช้แต่โดยดีส่วนทางสตาร์บัคหรือทางผู้ประกอบการที่เป็นเจ้ารายใหญ่นะครับก็มีความเห็นใจนะครับไม่ถึงขั้นดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับเพียงแต่ว่ามีการตักเตือนกันก่อนให้โอกาสกันก่อนผมว่าถ้าสังคมเรานะครับถ้ากฎหมายเนี่ยนะครับไม่ได้ถึงขั้นจะบี้กันอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับมีการอารุ่มอร่วยเจรจาต่อรองกันได้นะครับสังคมเราก็จะน่าอยู่กันมากขึ้นนะครับฝั่งหนึ่งเมื่อทำผิดแล้วก็ยอมรับผิดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ให้อภัยนะครับเคสนี้ปัญหาก็จะจบไปนะครับไม่เหมือนในต่างประเทศที่มีคดีฟ้องร้องเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้าเนี่ยเยอะแยะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเอาว่ากันตามตรงเครื่องหมายการค้าของเราเนี่ยที่มีคล้ายหรือทำแล้วลอกเลียนของต่างประเทศเนี่ยก็มีเยอะนะครับแต่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับหลายคนเนี่ยก็เคยอาจจะไปใช้บริการบ้างนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตอนนี้ถึงเขาจะยังไม่ฟ้องร้องแต่นะครับถ้าเขามีเครื่องหมายการค้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขามีความคุ้มครองเขาจะฟ้องคุณเมื่อไหร่นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเราเนี่ยก็ต้องห้ามไปใช้ห้ามไปเลียนแบบนะครับเพราะเครื่องหมายการค้าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วจุดประสงค์ของเขาเนี่ยนะครับก็คือเป็นเครื่องหมายที่มีลักษณะบ่งเฉพาะก็คือมีความแปลกแยกของสินค้าประเภทนั้นๆคือต้องการให้รู้ว่าตัวสินค้านั้นๆเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วลักษณะของเครื่องหมายการค้าที่ท่านผู้ชมจะไปจดได้เนี่ยต้องไม่ใช่ลักษณะสามัญ นะพูดอย่างนี้อาจจะฟังเข้าใจยากผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะเช่นท่านเป็นผู้ประกอบการทำผงซักฟอก นะครับแล้วท่านจะไปจดเครื่องหมายการค้าของผงซักฟอกว่ายี่ห้อสะอาดอย่างเงี้ยท่านจดไม่ได้เพราะคำว่าสะอาดกับผงซักฟอกเนี่ยมันเป็นลักษณะสามัญผงซักฟอกที่ไหนที่ไหนก็สะอาดครับดังนั้นท่านเนี่ยเอาไปจดคำว่าผงซักฟอกกับสะอาดเนี่ยท่านจดไม่ได้ครับท่านต้องใช้คำอื่นนะครับหรือใช้เครื่องหมายอื่นเลยที่ไม่เกี่ยวนะครับจริงๆก็มีเยอะแยะที่เขาไปใช้กันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับและเครื่องหมายการค้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาแล้วจะได้รับความคุ้มครองเลยนะครับอันนี้ท่านผู้ชมต้องนำไปจดทะเบียนที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับซึ่งจะมีอายุความคุ้มครองสิบปีและสามารถต่ออายุได้อีกเรื่อยๆนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยที่ทำประกอบผู้ประกอบการเนี่ยถ้าไม่มั่นใจยังไงโทรปรึกษาได้อันนี้ผมรับจัดการให้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวในเบรกที่สองนะครับก็กลับมาพบกับช่วงการตอบปัญหากฎหมายนะครับแล้วเดี๋ยวผมหวังว่าอาจารย์จิติวัฒน์จะตามเข้ามาสมทบกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในเบรกที่สองครับ